ไม่ใช่พี่จะดูให้
อ่า ใช่ครับพวกผม Toze Channel นะครับผมกับ
พี่ก็จะดูให้
Street View นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าคูคตนะครับผม นะเขตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับกำลังมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ ก็อยู่ถนนพหลโยธินครับ เลขสามสิบเอ็ดอันนี้ดินแดงก็คือไปวิภาวดีรังสิตนะครับ สะพานใหม่ก็จะเป็นเลขหนึ่งก็คือพหลโยธินอ่าหลวงหมายเลขหนึ่ง
ไอเดียค่ะ
ใช่ครับ เสียรังสิต หมาสวยอยู่นะ ได้อยู่นะ
ค่ะพี่เจแยกคอปอนะคะตลาดเต็มวันค่ะ
ได้อยู่นะ สวยสวย ใช่ครับ ปทุมธานี ตรงข้ามเป็นบิ๊กซี
ได้
นะครับบิ๊กซีรังสิต ใช่ครับ จะเข้ากรุงเทพแล้วครับ สะพานใหม่ลำลูกกา ดอนเมืองดินแดงก็คือ อ่า ใช่ครับ ด้านซ้ายไป ลำลูกกาก็ได้มีเส้นสามสามหนึ่งสองนะครับ ไป อำเภอลำลูกกาเลยยาวไปเลยครับสิบสี่คลองรวด นะครับแป๊บเดียวจะเข้านครนายกอยู่แล้วนะครับสิบสี่คลองรวดเลยนะ ใช่ครับ ใช่ครับ ด้านด้านขวานี้ไปวิภาวดีรังสิตเนี่ยซึ่งมีทางด่วนนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นพหลโยธิน อ่ามันทางด่วนแยก นะครับ ตรงอนุสรณ์สถาน นะครับ ใช่ครับ ด้านซ้ายเป็นอนุสาวรีย์กรมวีรกรรมทหาร นะครับ แล้วก็สนามกีฬาธูปะเตมีกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ นะครับผม นะก็ใกล้จะเข้าเขตกรุงเทพแล้วนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ลำลูกกาอยู่นะครับ เป็นจุดที่เครื่องบินบินผ่านเยอะ นะครับ เพราะว่าใกล้กับสนามบินดอนเมือง นี่ครับอนุสรณ์สถาน
แยกลำลูกกาค่ะ
นะครับ สนามกีฬากองทัพบกทูปะเตมีอ๋ออยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับทูปะเตมี ใช่ใช่เมื่อกี้ยังไม่ถึงเมื่อกี้เกือบเกือบแต่เนี้ยแต่เนี้ยถึงแล้วแล้วเป็นทางเข้าไปลำลูกกาด้วย นะครับผม โอเคใช่ก็ เข้าเขตสายไหมแล้วนะครับ อ่าสายไหมกับดอนเมืองคือพูดง่ายๆฝั่งฝั่งเนี้ย ที่มีแท็กซี่จอดอยู่สายไหมพอเป็นบ้านคนฝั่งนู้นเป็นดอนเมืองแล้วถนนมันขั้นไว้สองเขต
ได้
นะครับ สายไหมกับดอนเมือง เนี่ยสายไหมก็ดอนเมือง ครับ ทับฟ้าครับอ๋อทหารอากาศ ใช่เพราะว่าย่านนี้เป็นย่านทหารอากาศทหารอากาศค่อนข้างเยอะ นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งสายไหมหรือดอนเมืองก็ทหารอากาศเยอะทั้งคู่ นะครับ ก็เหมือนถ้าเป็นอีกฝั่งนึงเป็นอะไรนะเขาบอกเหมือนเป็นบางเขนอ่ะก็เป็นทหารบก จตุจักรก็ทหารบกอะไรเงี้ยบางซื่อก็มีทหารบกดุสิตก็ทหารบก
ร้อยสามเก้าค่ะ
แต่พอเป็นบางนาเป็นทหารเรือ อ่าในเขตกรุงกรุงเทพในแต่ละโซนแต่ละโซนจะมีทหารที่แตกต่างกันออกไป นะครับ
ไม่มีลง
โอเค ก็ใกล้ๆนี้จะบริเวณนี้ก็จะมีหมู่บ้านแอนเน็ก <laughs> ใช่ใช่ หมู่บ้านแอนเน็ก นะครับ สายไหม
ไปหน้าซอยแอนเน็กค่ะ
อ่าเนี่ยนะแอนเน็กเนี่ยนะ หมู่บ้านแอนเน็ก
ไม่มีลง
ใช่ตรงนี้มีสายไหมกับดอนเมืองนะครับตัดไปตัดมาแต่ว่าจริงๆก็มีคูคตแซมๆเข้ามานะเพราะว่าบางจุดก็ยังเป็นของคูคตอยู่นะครับเป็นเขตจังหวัดปทุมธานี โอเค
ร้อยยี่สิบห้ามีลงไหมคะ ไม่มีลง
ชุมชนกิโลยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ทางจอดและจร ใช่ครับรถไฟฟ้ามานะตรงนั้น ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าเขียวแล้วครับโอ้โห อ่า ลำลูกกานครนายกอ่าใช่ครับก็ตีไปนครนายกได้ครับเพราะว่าถนนยาวไป นครนายก ก็คือประตูกรุงเทพนะครับ นี่ครับ บางกอกเกตพลาซ่า ใช่
บี ที เอส แยกคปอนะคะ
เรียบร้อยครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ